โอ้ บ่เห็น บ่เห็นแล้ว
น้ำน่ะ เฮ้ย ขึ้นมาเลยกี้นี่
โอ้ ไปแจ้งว่ากระจกหน้ามันแตก มันร้าวเลยอะ
กระจกหน้าร้าวเลยอะ เออ ตายแล้ว นี่อยู่ประเทศ
เฮ้ย เอาไว้สักคนไทยดิ
ไปรถสักคน นี่บริเวณบ้านหนองลาวนะครับผม ลูกเห็บตกเยอะเลย
โคตรน่าจะ โอ้
ตกแต่ตกว่ารั่วนะ โอ้โห
ไอเย็นน่ะ ขึ้นดู
บ้านหนองลาว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับผม ตอนนี้
โอ้ เกิดยังมาเนี่ยครับ ก่ำลังเกยหันเนี่ย ตกขนาดนี้อะ